โรมาโน่ คอนเฟิร์ม ผีเต็งคว้าคุนญ่าฉีกสัญญาที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเองออกมาเปิดเผยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองกำลังเร่งปิดดีลมาเทอุส คุนญ่าศูนย์หน้าตัวเก่งของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับผู้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน โดยปีศาจแดงกำลังมองหาแนวรุกเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และมาเทอุส คุนญ่าก็คือเป้าหมายหลักของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสด้วยนะครับ แล้วก็คาดว่าค่าตัวของเขาเข้ามาในทีมเนี่ยก็จะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบครับซึ่งอยู่ด้านหลังของศูนย์หน้านะครับและยังว่ากันอีกว่าดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีก็สนใจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ล่าสุดเองฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมายืนยันแบบเต็มปากเลยนะครับว่าแมนยูเป็นทีมเต็งเลยครับที่จะได้ตัวมาติอุส คุนญ่าจากวูฟโดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปเจรจากับทางต้นสังกัดของนักเตะก็ได้เพียงแค่ตกลงเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการชำระเงินและเงื่อนไขต่างๆก็พอครับพวกเขาเองจำเป็นต้องเดินเกมให้เร็วที่สุดด้วยนะครับเพื่อที่จะแซงหน้าทีมอื่นๆแถมยังต้องคำนึงถึงเรื่อง Financial Fair Play ของทีมด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาเองจะต้องวางแผนเรื่องตัวเลขให้ดีครับนี่คือสิ่งที่โรมาโน่นั้นบอกเอาไว้นะครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับชอบหรือไม่ชอบในตัวของมาเทอุส คุนญ่ากันแล้วคิดว่ามาแล้วจะรุ่งหรือว่าจะร่วงครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ